สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้ต่อจาก EP เมื่อวานนะคะ ขออภัยที่คลิปลงช้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันก็คือวันที่ 13 ธันวาคม 2568 ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์สวยๆโกดังมาม่าซังสาย 4 ค่ะ เข้าไปดูกันต่อค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นที่นอนพร้อมเตียง รหัสชอช้าง 42 ค่ะผู้ชมค่ะ
อันนี้ก็ สลัมเบอร์แลนด์นี่ไง
อ๋อ นี่นะคะนี่นะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสินค้าใหม่นะคะผู้ชมค่ะ เป็นสินค้าใหม่ มีมาตัวเดียวมั้ง ชิ้นเดียวมั้ง
ชิ้นเดียวค่ะ
ชิ้นเดียว
แล้วก็
นานๆมีมานะเนี่ยเจ๊
ที่นอนเนี่ย ค่ะ ที่นอนน่ะ ที่นอนอย่างเดียวก็แพงแล้ว
ใช่ไหมคะ
ที่นอนอย่างเดียวก็แพงแล้ว แล้วตัวเนี้ยก็จะเป็นกรอบกรอบกรอบ
ค่ะ
มาหุ้มอีกทีหนึ่ง
อ๋อ สวยสวยสวยจังเลย
เพราะว่าญี่ปุ่นเขาแยกประกอบมาใช่ป่ะ แล้วก็แยกหัวแยกนี่แยกนี่ แล้วก็ตรงกลาง
อ๋อ มันแยกได้หลายชิ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ไปประกอบที่บ้าน
แยกได้หลายชิ้น มาประกอบที่บ้าน
ใช่
ชอช้าง 42 นะคะ ที่นอนมีมาชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นเดียวค่ะ
นี่โคมไฟ
ใครสนใจต้องรีบๆเลย
chandelier
โห
chandelier นี่มา3พวง
โห มา 3 ตัวนะคะ
กำลังเช็ดทำความสะอาดอยู่
อันนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะ
ตัวนี้จะเป็นอย่างคริสตัล
คริสตัลไหมคะ
คริสตัลค่ะ
คริสตัลเนาะ
คริสตัล
เป็นคริสตัลนะคะ
ถ้าเช็ดแล้วยิ่งใสยิ่งเงาเลยนะคะ
อืม
แล้วก็นี่อันนี้ไงชอช้าง41ชอช้าง41เดี๋ยวจะทำความสะอาดอีก1รอบฝุ่นมันมาเยอะ
อ๋อ ค่ะ ฝุ่นยังมีฝุ่นอยู่นะคะ นี่ยังทำเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือสินค้ามาใหม่เนี่ยยังทำความสะอาดไม่ครบหมดทุกชิ้นนะคะ เห็นไหมก็เลยยังไม่พร้อม ทำราคาก็ไม่ทันค่ะ เพราะว่าสินค้าเพิ่งจะมาได้
ชอช้าง 41
3-4 วัน กว่าจะจัดเสร็จอะไรเสร็จนะคะ
เพราะว่าที่นี่เราจัดทั้งร้านเลยไง แล้วก็อันนี้นะพี่แลนแยกก็ได้ เอามารวมกันก็ได้
แยกได้นะคะ
เป็น2ชิ้นนะ ใครจะซื้อข้างเดียวก็ได้
ค่ะ
ใครจะซื้อของห้างก็ได้ ตัวนี้มันเป็นตัวบางที่จะเป็นเข้ามุมของบ้าน
ค่ะ
บางที่ก็บ้านกว้างหน่อยก็จะมุม2มุม หรือว่าเอามาประกบติดกันเป็นแต่งโค้งอย่างนี้ก็ได้
ก็จะเป็นโค้งแบบนี้นะคะเดี๋ยวผู้ชมจะสงสัยนะคะ
ใช่
ว่าแยกยังไงก็คือนี่ค่ะ เขาเป็น2ตัวนะคะ เป็น2 ตัวคุณสามารถเอาไปเข้ามุมได้นี่ค่ะ
ค่ะเป็น2 ตัวเนี่ย ค่ะ
เนี่ยสามารถแยกได้ แยกได้ แล้วก็นี่ อ๋อ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้
นี่
ผู้ชมทางบ้านอาจจะสงสัยค่ะ อันนี้มารอบก่อนนะคะ ชอชิง 35 นี่มารอบก่อนค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อ
อ่ะ เดี๋ยวมีเตียงนอนแล้วก็ต้องมีที่นอนเห็นไหมนี่ที่นอน
ตู้
มีลูกค้าเล็ง
ชอบมากเลยอ่ะที่มีกระจกส่องเงาอยู่กลางเนี่ย
ที่นู่นขายไปแล้วนะที่นู่นเรามีอันนึงแต่ว่ามันจะเป็นสีแก่กว่านี้ไหมหรือว่าสีเดียวกันไม่แน่ใจเนาะ
ขายไปแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่เลยจำได้อันนี้มาใหม่นะคะอันนี้มาใหม่
เนี่ย แล้วก็ที่นี่
นี่นะโอ้
มีนะบางคนบอกว่าเจ๊ย้ายของจากที่นู่นมาที่นี่บอกจะย้ายทำไมให้มันเหนื่อย
<chuckles> ย้ายไม่ได้
พี่ หนูจะย้ายทำไมให้เหนื่อยแหมมันไม่ใช่
<chuckles>
เนี่ยเวลาจะยกอะต้องถอดเป็น3ช่อง 3ช่องแล้วเก็บพวกนี้หมดเลย
ค่ะ ให้สังเกตสีนะคะผู้ชมค่ะสังเกตสี
แล้วก็ที่นู่นขายแล้วเพิ่งส่งไปแล้วด้วย
ขายแล้วด้วยขายแล้วด้วยนี่มาใหม่เลยนะคะใหม่แกะกล่องเลยชอช้าง 45
มาใหม่ แล้วก็คนที่ได้ไปอ่ะคนที่ได้ไปที่นู่นอ่ะ ก็ถามว่า รหัสที่นี่อะไร
อ่ะ <laughs> จริงเหรอมีถามแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ มีถามมาก็เลยยัง
รหัสชอช้างค่ะนี่รหัสชอช้าง
ค่ะ แต่ว่าคือเราไม่แน่ใจว่าสีเดียวกันหรือเปล่าเข้ากันได้ไหมนะคะแล้วก็อันนี้ไงที่มาใหม่อันเนี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วมา
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยชอช้าง46นี่
โหลวดลายเขาสวยมากเลยค่ะเจ๊
อันนี้จะสีแบบ จัดจ้านแล้วเป็นงานไม้เลยงานไม้แบบงานไม้บ้านเราอ่ะที่เป็นสีนี้สีนี้สีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นตู้แขวนแล้วก็ตู้พับตู้ลิ้นชัก
ค่ะ
ก็คือมี2ตู้เนี้ยก็ไม่ต้องเอาตู้ไหนละนี่เอาไว้ใส่ของจุกจิกได้นะคะ
ค่ะส่วนตรงนี้จะเป็นตู้สำหรับเราพับผ้านะคะเป็น
พับผ้า
ลิ้นชักสำหรับเราพับผ้านะคะเนี่ย
เนี่ยลิ้นชัก เนี่ยลิ้นชักหมดเลย
ค่ะ
ใส่อะไรพับผ้าเสื้อผ้านู่นนี่นี่นั่นเป็นลิ้นชักหมดเลย
ค่ะ ลวดลายสวยส่วนตัวนี้จะเป็นสำหรับแขวนนะคะแขวนเสื้อผ้านะ
แขวน นี่กุญแจ
ตัวนี้ มีกุญแจมาให้เรียบร้อย
อะไรไม่รู้
สภาพใหม่มากอะสภาพเหมือนยังไม่เคยใช้งานด้วยซ้ำสวยสวยค่ะสวย
สวยเนาะ หนูอะสวยเนาะ
ค่ะด้านนี้จะมีกระจกเงา
ไม่หนูเนี่ยสวยเนาะ
<laughs> ก็ไม่เห็นว่าเจ๊ส่องกระจกเงา
<laughs> อ๋อ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ไม่เห็นว่าพ่อแลนยืนอยู่มุมนั้นนะคะก็จะจับภาพยากหน่อยเจ๊สวยค่ะ
สวยเนาะสวย
<laughs> สวยตู้ก็สวยเจ๊ก็สวยค่ะ
สวยจนต่างหูหลุดเลยอะ
<laughs> อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะสนใจค่ะอันนี้ชอช้างชอช้าง46แล้วก็เนี่ยทั้งคู่เลยนะ
นี่ถ้าสมมุติว่าใครไม่ชมนะเที่ยวหลังไม่แต่งตัวสวยโชว์แล้วนะ ใน ดูชอบดูฟรีอ่ะชมนิดชมหน่อยก็ดีนะ
<laughs> <laughs> ชมนิดชมหน่อย
แล้วก็นี่ชอช้าง79มีคอมเมนต์เข้ามาเราก็จะได้
กระจกเงา ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะอันนี้ชอช้าง79นะคะสินค้ามาใหม่เช่นเดียวกันค่ะเป็นกระจกเงา
อ้าวอันนี้ทำราคาเสร็จแล้ว950หรือ850เนี่ยทำราคาเสร็จแล้วเป็นไม้เลยนะอย่างลายไม้สวยเลยนะ
นี่นะ ค่ะ
บางคน มีตู้มีอะไรครบอยู่แล้วเหลือแต่ว่า โต๊ะเครื่องแป้งอะแต่ว่าเนื้อที่ไม่พอนี่เลยพี่เอาตามระดับจะส่องตัวส่องหน้าส่องอะไรได้หมดเลยแล้วแต่เราขยับได้
ค่ะ ค่ะ ได้หมดนะคะ แล้วสินค้าในโกดังของเราค่ะผู้ชมค่ะสามารถรวมได้เลยนะซื้อ
นะคะ
1,000 ลด 10% ซื้อ 5,000 ลด 15% ซื้อ 10,000 ลด 20% ค่ะทุกชิ้นทุกอย่างสามารถรวมกันได้ทั้งนั้นค่ะ
นี่ไง อันเนี้ยไงที่เขาเรียกว่าทรงเปียโน มันคล้ายๆเปียโน
อ๋อเป็นทรงเปียโนใช่ไหม
มันคล้ายๆเปียโน มันเป็นแบบทรงคล้ายๆเปียโน แต่ว่าจริงๆแล้วตัวเนี้ย มันจะเป็น เด็กนักเรียนทำการบ้าน อย่างเงี้ย
อืม
เสร็จเนี่ยทำการบ้านก็เก็บเลยเนี่ยหรือเป็นลิ้นชักหรือว่าเป็นโต๊ะทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเขาเรียกนี้
อื ม ค่ะค่ะ ค่ะ
ตอนแรกหนูก็เข้าใจเหมือนพี่แลนนั่นแหละเขาเรียกทรงเปียโนหนูนึกว่าเอามันจะเล่นตรงไหนอะไรยังไง
ใช่ไหมเอาเปียโนมาตั้ง
ประมาณนั้นเลย แล้วทีนี้เฮียบอกว่ามึงบ้าปะเนี่ย บอกมาไหมเขาว่าไม่เขียนหนังสือดุหนูใหญ่บอกเอ้าไม่รู้ จบไปหนึ่งเรื่อง
<chuckles> มาเจอ
นะคะแล้วนี่นะก็จะมีโต๊ะมีนู่นมีนี่
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดร้านกาแฟอีกแล้วค่ะโต๊ะสำหรับนั่งดื่มกาแฟในคาเฟ่กาแฟนะคะ
ค่ะ นี่
นี่ชอช้าง76ค่ะตรงเนี้ยน่ารักน่ารักเลยอ่ะร้านกาแฟนี่นะคะนี่เห็นไหมคะชอช้างเนี่ยคือแบบมันเข้ามากินที่เข้ามาเยอะเลยนะรอบนี้สินค้ามาเยอะมากเลยค่ะเจ๊
สินค้าเยอะตัวเล็กตัวน้อยนู่นนี่นั่นันะคะ
อ นนี้ชอช้าง84
นี่ตู้วางรองเท้า
ชอช้าง84
ตู้เก็บรองเท้า
นี่ ชอช้าง83
ไหน
เก้าอี้นี่
อุ้ยอันนี้นะโคตรดีเลยอะปรับ
มา 2ตัว แสดงว่ารอบก่อนขายไปแล้ว
ไม่รู้อ่ะ
เอ๊ะสองโกดังหรือเปล่า งงว่ามาโกดังไหนแลเคยเห็นนะ ขายไปแล้วมั้งขายไปแล้ว
อ๋อนู่นพี่ละแลนนู่น เอาต่อเนื่องไปเลย ไอ้ตู้ไง
อ้าว
ตู้ที่เราดูเมื่อกี้
อาๆๆ
แล้วเราบอกว่ามีอีกตู้หนึ่งอยู่คือตู้นี้แหละ นี่
อ๋อ <laughs>
<laughs> เห็นปะตู้เสื้อผ้าที่เราบอกเอ๊ะ
เออค่ะๆๆๆหันหลังชนกัน
หายไปไหนหนึ่งตู้นี่หันหลังชนกันนี่
หันหลังชนกันนะ
ตัวนี้ฉอชิง783ที่ว่ามาเสริมอ่ะเนี่ยตัวนี้จะเป็นลิ้นชักด้านใน
อ๋อ
เห็นปะ
อันนี้เป็นลิ้นชักด้านในค่ะ
ลิ้นชักด้านในต้องเปิดนี่ออกมาก่อนแล้วลิ้นชักด้านใน
ค่ะ
นี่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าถูก
เจ๊เชื่อไหมว่าตัวเนี้ยลูกค้าไม่เห็นหรอกผู้ชมขาเดินดูให้ทั่วๆเลยนะอันนี้ไม่ใช่ผนังนะเดี๋ยวจะมองว่าเป็นผนังกั้นอันนี้เป็นตู้นะเป็นตู้
ใช่ เด๋ยวเราต้องแบบไอ้นี่
สวยมากี สวยมากเลยอะ
เดี๋ยวเราต้องแบบว่าต้องเปลี่ยน ตรงนี้ออก
ค่ะค่ะ
เพราะว่ามันบังไปหมดเลย
ค่ะอุ๊ยสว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 ยมากมาย
เนาะ ขนาดเราเองอะเดินยังไม่สังเกตเลยอะ
ใช่ใช่
นะ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าแบบนี้แบบนี้นี่
นี่
ตู้เล็กตู้น้อยตู้อะไรอย่างงี้เนาะ
นี่ก็มีตู้เสื้อผ้า ถ้าใครเคยชมคลิปก่อนๆนะคะตรงนี้มุมเนี้ยเต็มไปด้วยตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้กับข้าวนะตู้ครัวนะแต่ตอนนี้เห็นไหมคะจะมีเห็นตู้ครัวหลงเหลืออยู่ใบหนึ่ง
หมด ค่ะเดี๋ยวดูซิว่าเป็นชอช้างหรือเปล่า แล้วก็จะมีอันนี้ นี่ชอช้างนี่พี่แลนนี่ชอช้างนี่
นี่นะคะอันนี้ก็ชอช้างนี่ก็มาใหม่ โอ้โหเดินดูให้ทั่วๆนะ
เนี่ย โอ้โหตู้นี้นะ ตู้นี้นะ
สวยๆ
ข้างบนจะไว้เก็บแบบพวกที่นอนเสื้อกันหนาวหรืออะไรที่มันนานๆน่ะใช้ครั้งหนึ่งอ่ะ
สูง อ๋อเป็น
หมอนที่นอนผ้าห่ม
พวกผ้าห่ม
เนี่ยหน้าร้อนหน้าหนาว เพราะญี่ปุ่นเขามีสี่ฤดูกาล
ค่ะ
เขาก็จะผัดเร็วมากเลย
ค่ะ
ที่นอนผ้าห่มเขาก็จะต้องเปลี่ยนหมดเลย
อื
เวลาใช้เขาถึงของไม่ช้ำไงแล้วก็จะเก็บบางทีมันเยอะไปหนักไปเขาก็ทิ้งเลย
ม ค่ะ ค่ะ
บริจาคเลยหรือไม่ก็
ค่ะ
เอาใส่ไว้ใต้ที่นอนอะไรอย่างเงี้ยไปเลยเนี่ย
ค่ะ สูงมากเลยนะคะเจ๊ใบนี้ชอช้าง91นะคะใบนี้สูงมากสูงมากเลยเนี่ยถ้าชั้นบนนี่ต้องเอาเก้าอี้มาเพราะเราตัวเตี้ยๆไม่สูงแต่ถ้าผู้ชาย170ได้อยู่
ใช่ บางทีถ้าสมมติว่าลูกค้ามีของที่ว่าไม่อยากให้ใครเห็นหรือว่าของสำคัญหรืออะไรอย่างเงี้ย
175 ค่ะ
เราก็เอาไว้ข้างบนได้
อื
เนี่ย
ม
ก็จะเป็นลักษณะแล้วก็ไอ้ตัวบนนั้นน่ะสามารถเอาลงมาวางข้างล่างได้นะ
โหสูงมาก จริงเหรอ
ใช่เอาลงมาไว้ข้างล่างได้เลย
อ๋อแยกได้
แยกมันแยกได้แล้วก็มาไว้บางคนก็จะมาวางทีวีให้มันเป็นเซตอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยเนี่ย
แยกกันได้ ได้อีกนะคะ อ๋อเป็นเช่นนั้นค่ะ
เพราะว่าเขาจะมีขอบของเขาเห็นปะ
โอ้ยสวยงาม ค่ะ
ขอบใครขอบมันอย่างเงี้ย
ค่ะ ตัวนี้นะคะรหัสชอช้าง91ค่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไป
นี่ชอช้าง96
อันนี้ก็มาใหม่เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
รหัสรอบนี้คือชอช้างนะคะผู้ชมค่ะรหัสรอบนี้คือชอช้างเดินดูให้ทั่วๆนะคะก็จะมาตั้งแทรกกันอยู่กับตู้รุ่นก่อนๆนะคะ
ใช่เพราะว่าต้องจัดไงนี่ก็ชอช้างชอช้างเหมือนกัน
กับที่มารุ่นก่อน เนี่ยชอช้างทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วก็โต๊ะทรงเปียโนมี2ชิ้นนะคะ
ทรงเปียโน
ชิ้นนู้นจะเป็นสี ลาย
สีออกดำๆค่ะ
สีคล้ายๆเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นลายเยอะกว่า
ค่ะ
ลายแบบ ใหญ่กว่าถ้าเป็นดอกไม้ดอกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะลายนี่ตู้รองเท้าแน่นอนเลยอันเนี้ยปื๊ดนี่ไง
ค่ะ อันนี้ชอช้าง103อันนี้จะเป็นตู้รองเท้าอ๋อ
นี่ไง นานๆมาทีนะจ๊ะ
ตู้รองเท้านี่นะคะ
ค่ะนานๆมาที
อ๋อตู้รองเท้านี่ให้สังเกตเขาจะเจาะรูระบาย
แต่อันเนี้ยเขามีเหมือนกระจกด้วย
ความ อบ
มีกระจกด้วยเพื่อ
มีกระจกด้วยใช่ไหมคะ
ก็เลยไม่รู้ว่า อ้าวแล้วแต่นะบางคนก็ใส่วางรองเท้าเพราะว่าเราจะดูว่ามันมีความถี่ๆนี่
ค่ะ
ก็จะมีลิ้นชักมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีเขาจะตกแต่งตามสไตล์ที่ ตามสไตล์อ่ะ
ค่ะ นี่คือรหัสของเขานะคะ
ค่ะ
ตู้สำหรับใส่รองเท้าค่ะ
แล้วก็นี่
สินค้ารอบนี้ก็มาเยอะ
มันมีแบบว่าถ้าใครอยากได้สีแบบนี้นะที่เป็นบ้านเป็นชุดนะ
ค่ะ
สีเนี้ยเยอะมาก
สีนี้นะคะ
นะที่เป็นตู้แบบเนี้ยเนี่ยเข้ากันได้ทั้งบ้านเลยเนี่ย
เป็นสียอดนิยมด้วยนะคะเจ๊
ค่ะ
เป็นสี
มันจะเป็นแบบสีแถวบ้านเรียกมะขาม
ที่สวยอ่ะ ค่ะ
สีมะขามแก่
สี เม็ดมะขาม
เม็ดมะขามนี่ก็เหมือนกันนี่ก็สีแบบ
สีเม็ดมะขาม
เงาเงาเลยอ่ะ
เนี่ยมีทีวีด้วย <laughs> ใช้ได้ไหมเคยลองเปิดยัง
อย่าง
ยังนะคะ
นี่ก็จะเป็นสีแบบเงาเงาเห็นไหม
ค่ะ มีทีวีจอแบนใหญ่ด้วย
หูยเงา เงานี่สงสัยใครลื่นเลยอ่ะแล้วดูเด็กตัวเนี้ยมันมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่า
โอ้โห เงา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 แวบเลย
ข้างในอ่ะพี่แลนข้างในเขาเนี่ยเห็นปะ
ค่ะ
เขาจะเหมือนทำสีให้มันรับกับตัวเนี้ยเพื่อให้มันดูแบบไม่ได้เป็นผนังมันเป็นส่วนร่วมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นส่วนร่วม ของตู้อ่ะเนี่ย
อ๋อ
ไหมเป็นแบบว่าส่วนร่วมตั้งแต่นี่ตั้งแต่
ค่ะใช่ใช่
นี่ถ้าหางานไม้ที่มันเป็นแบบงานไม้นะที่มันเป็นลายสวยๆนะ
ค่ะ
แล้ว แต่งดอกไม้แต่งแบบว่าพวกป่าเขียวๆหน่อยนึงอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องราวแบบว่าที่มันเป็นแบบหุยพี่อันเนี้ยแต่งสวยเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นแบบเราอยากจะแต่งแบบไม้ๆแล้วก็มีต้นไม้อ่ะเป็นแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่าพี่แลนเราเอางานที่มันเป็นงานไม้ประดับสวยๆใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอาพวกเนี้ยวางอ่ะ
วาง
เนี่ยพวกเนี้ยที่มันเป็นต้นไม้เล็กต้นไม้น้อยอ่ะเนี่ย
ค่ะ
ให้มันเป็นแบบสวนป่า มันโชว์
มันจะได้สีมันจะเข้าเซตกันเลยใช่ไหมคะมันจะแมทกันเลยใช่ไหม
คือเหมือน มันเหมือนกับว่าอ๋อนี่มันเป็นเรื่องราวแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่องอย่างเงี้ยค่ะ
อ
ผืมมองว่ามันเป็นส่วนร่วมได้หมดมันไม่มีไอ้นั้นมันเป็นผนังเอาอะไรไปปิดตรงนั้นไม่ได้โชว์ได้หมดเลย
ม ค่ะ โชว์ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ด้านล่างก็ประโยชน์เยอะเห็นไหมลิ้นชักถี่เปิดกว้างเปิดอะไรแล้วก็เห็นไหมมีสเต็ปอย่างนี้
ค่ะ มีลิ้นชัก ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
เนี่ยอันนี้เป็นตู้สำหรับอะไรคะเนี่ย รูปทรงมันเป็นโค้งๆ
วางมันจะเป็นแบบว่าให้เราวางของชิ้นเล็กชิ้นน้อยโชว์แล้วที่ เหมือนเราต้อง
จำกัด
จำกัดให้มันกว้างอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราจำกัดนะคะ
เราก็จะโชว์งานเล็กงานน้อยเหมือนบางทีนะสมมติอะ
อ๋อ ค่ะ
งานสมัยก่อนก็จะเป็นวางบุหรี่อะไรพวกนี้ใช่ป่ะเป็นช่องแต่ว่าตัวนี้ต้องวางงานจิ๋ว
ค่ะ อืม
งานจิ๋ว
เนี่ยเขาออกแบบมาได้สวยมากเลยนะผู้ชมค่ะดูค่ะ
มีความโค้ง
ดูความเขาเรียกว่าความกว้างของเขาความลึกของเขามีแค่นี้แล้วดูข้างล่างค่ะเนี่ยกันล้มกันอะไรได้เห็นไหมคะจะใหญ่
ตัวเธอถ้าอยากจะเอามาไว้ต่อกันด้านข้างก็ได้นะแค่แกะอันนี้ออก
แกะอ๋อ
แกะอันนี้ออกแล้วมาต่อด้านข้างใช่
สามารถแกะแยกได้แกะแยกได้เราไม่ต้องการความสูงของเขาเราก็สามารถแกะได้
ตัวนี้เราก็สามารถปรับแต่งได้เพราะมันมีรูให้สมมติว่าแหมของชิ้นเท่ามด
ปรับแต่งได้ ชั้นห่างไป
อันนี้ชิ้น แล้วแต่ตัวเธอเลยปรับปรุงได้เลย
ได้หมดนะคะได้หมด
นะคะ
ตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้แบบผ่านลอดสายตาผู้ชมทางบ้านได้ไงเนี่ยตู้ครัวเป็นลายไม้ที่สวยงามมากเลยค่ะชอชิง884เนี่ย
จริงๆอ่ะสไตล์เนี้ยต้องอยู่ศาลายาสไตล์อย่างเงี้ยคือแบบเป็นไม้ไม้งานดิบๆอย่างเงี้ยศาลายาเขาชอบ
ใช่ไหม เนาะ เนี่ยวิลอดสายตาผู้ชมได้ยังไงแลนว่าสวยมากเลยนะคะตัวเนี้ย รีบเลยตัวนี้ รีบเลยค่ะ สวยงามสวยงาม
<coughs> แล้วก็มีด้านในนี้ ด้านในนี้
เนี่ยที่เราถ่ายทำให้ชมคลิปก่อนเห็นไหมคะเนี่ยถ่ายทำให้ดูคลิปก่อนอายุเป็นร้อยปีนี่คือตัวนี้
นี่อันนี้มาอยู่ด้านใน
แล้วก็นี่จัดใหม่อีกแล้วเหรอเจ๊
ใช่
จัดใหม่อีกแล้วเพราะว่ามันมีของมาเนาะ
นี่ชอช้างชอช้างเนี่ยที่เราบอกว่ามันเป็นแบบเนี้ยลายลายเนี่ย
มีของใหม่มาลงนี่ชอช้าง โอ้โห ค่ะ
ลายถังเนื้อถังตัวเลยอันนี้
ค่ะ
แล้วก็มันจะมีตอนแรกมองว่านึกว่าเป็นนาฬิกาอยู่ด้านโน้นจริงๆแล้วมันเป็นตู้
ค่ะเนี่ยชอช้าง1
เหมือน
2 3นะคะตัวนี้สวยงาม
นี่ นี่เป็นตู้
อ๋อ
นี่เห็นปะ เป็นตู้นี่ละออยังไม่ได้ทำรหัสเลยนี่
อ๋อค่ะ อืมอันนี้ยังไม่
เนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้นี่
ทำรหัสด้วยซ้ำ
เนี่ย
อันนี้เป็นตู้ที่คล้ายๆตู้นาฬิกาใช่ไหมคะแต่เป็นตู้โชว์นะเขาออกแบบมาคล้ายๆตู้นาฬิกา
ค่ะเหมือน ใช่ เหมือนแบบ ไม่ได้อยากมีตู้เยอะๆอยากจะโชว์อย่างอื่นแต่ว่าคือมีงานสวยสวยสวยอยู่
ค่ะ
อย่างละชิ้นพอ
ค่ะอันนี้ยังไม่ทำรหัส
อย่างละชิ้นพอเด็ดๆ
เข้ามาดูในห้องนี้นะคะ ในห้องนี้ค่ะเดินเข้ามาให้สุดข้างในเลยนะคะก็จะมาเจอห้องนี้ค่ะ
แล้วก็จะมี
ก็มีนาฬิกาแขวนให้เลือกเยอะ
กรอบรูปทองเหลือง2อัน นี่กรอบรูปทองเหลืองเดี๋ยวจะใส่รหัสให้
นี่นะคะ นี่นะแล้วก็นาฬิกานะคะนาฬิกาแขวนข้างบนก็มีเยอะค่ะนี่รูปภาพแล้วนี่ก็เป็นอันนี้ก็มาใหม่
นะคะ โคมไฟ ชอช้าง125โคมไฟกำลังไอ้นี่อยู่นะโคมไฟกำลังติดเพิ่มอยู่
ชอช้าง 115
นะคะโคมไฟกำลังติดเพิ่มอยู่
โคมไฟก็เยอะนะคะตรงนี้ แหงนหน้าขึ้นไปมองข้างบนด้วยนะคะโคมไฟทั้งนั้นสินค้าทุกชิ้นจำหน่ายนะคะสินค้าทุกชิ้นจำหน่ายโต๊ะตัวนี้นะคะ รหัสชอช้าง125ค่ะ125รอบนี้จำรหัสที่มาใหม่คือชอช้างนะคะ รหัสที่มาใหม่คือชอช้างค่ะ เนี่ยและมีฉากกั้นด้วย
เดี๋ยวพา มีลูกค้าถามถึงชักโครกด้วย
อ๋อชักโครกแบบเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ
ไอ้ที่เก้าอี้นั่งชักโครกอ่ะเคลื่อนที่
สุขภัณฑ์แบบเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ไม่รู้ออไว้ไหนแล้วก็จะมีเดี๋ยวก็ตามเก็บไปทางนู้นไป
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โซฟา
อันนี้โซฟ อันนี้มารอบก่อนนะคะชอชิงนี่เป็นงานรอบก่อนนะคะผู้ชมคะ รอบนี้คือชอช้างค่ะ ค่ะ
ชอช้างทั้งหมดเลยนะคนบอกอะไรชอช้างทั้งหมดเป็นรหัสใหม่ไงรหัสของเรารหัสใหม่
เนี่ย งานเข้าใหม่ รหัสใหม่ค่ะชอช้างรหัสใหม่
ก็จะมีแบบนี้แล้วแต่ระวังทีวีก็ได้อันนี้หัวเตียงเลยหัวเตียงเลยหรือเอาไปไว้บนโต๊ะ
ค่ะ
กินข้าว แหมฉันอยากจะมี อะไรส่วนตัวหรือโต๊ะทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
ค่ะ
ไม่โต๊ะทำงานก็ได้ฉันจะมีลิ้นชัก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันเอาวางได้ทุกที่เอาวางได้ทุกที่นะคะ
วางได้ทุกที่นะคะนี่นะคะรหัสชอช้างคือเป็นสินค้ามาลงใหม่นะคะตู้ใหม่นะคะ ชอบแบบไหนมาเลือกซื้อกันอันนี้ก็เป็นโต๊ะทำงานกระทัดรัดทำงานในห้องทำงานนะเนี่ย โอ้โหหนักมาก หนักมากเลย
อันนี้รหัสชอช้างนะแต่เป็นมอม้า
เนี่ยชอช้าง <laughs> อันนี้ก็รหัสชอช้างแต่เป็นมอม้า
เนี่ย
ม้าโยกเยกค่ะ110ค่ะโยกเยกเนี่ยซื้อไปให้น้องๆได้มีมาตัวเดียวนะอย่าแย่งกัน
ไม้แท้เลยนะเนี่ยแล้วมันเป็นงานยี่ห้อไง
ค่ะ
เนี่ยงานยี่ห้อ
เนี่ยซื้อให้น้องๆเล่นในบ้านได้เลยอ่ะขี่ม้าโยกเยกเนี่ย110ค่ะ
นี่ก็ชอช้างนะเนี่ย
รหัส 110
เนี่ยเห็นไหม
นี่ก็ชอช้าง
พวกเนี้ยเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยเพราะว่าพวกเนี้ยจะเป็นงานทำค่อนข้างยาก
ค่ะ ค่ะ
หมาชอช้างเนี่ยมีม้ามีนี่ก็ชอช้าง
ค่ะ นี่ก็ชอช้าง
นะคะ
เนี่ยมาใหม่ทางนั้นเลยนะคะ
และที่ลูกค้าโทรมาถามก็คือรหัสนี้ไงพี่แลนนี่
ทุกตัว อ๋อ
ตัวเนี้ยก็มีที่ใส่ทิชชู่ด้วยนะ
นี่สวยด้วยนะ มีที่ใส่ทิชชู่ด้วย
ใส่ทิชชู่นั่น
สุขภัณฑ์เคลื่อนที่ค่ะตัวนี้นี่มาใหม่เป็นสินค้าใหม่
นั่งก็ได้นั่งคุยกับเพื่อนก็ได้พอเพื่อนกลับเปิดไอ้นี่นั่งต่อ
อืม
บอกว่าเมื่อไหร่มึงจะกลับเนี่ยบอกทำไม ที่มานั่งเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะกูจะมาแล้วมึงก็มาเนี่ยแล้วกูก็ไม่สักทีนึง
กูปวดแล้ว <laughs> เอ อ
นะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้
สินค้าใหม่นะคะยังไม่ผ่านการใช้งานนะคะผู้ชมขามีที่ สำหรับใส่ทิชชู่ด้วย
พอเพื่อนมาเข็นหนีก็ได้ ไปดีฝ่า
เข็นได้ด้วย
ข้างหลังเข็นหนีนะคะ
มีล้อเข็นได้ด้วยค่ะ เนี่ย
นี่พี่แลนมีหลานปะ นี่
เออไอดูสิน่ารักอะสำหรับเด็กๆอะน้องๆเด็ก
อันเนี้ยคือวัยรุ่นบางคนเขาทำงานไง
ๆค่ะเปิดได้อีก
อุ้ยนี่เปิด อุ้ยเนี่ยอันนี้อุ้ย
อะ
ซะอย่างนั้น
เปิดได้ 2ระดับเก็บของได้ด้วย
นี่เป็นลิ้นชักแล้วนี่ก็เปิด
ชอช้าง65ค่ะ
ทาง 65 นะคะ
ลูกเล่นเยอะมากเลยเนี่ยแล้วก็มีเปลสำหรับน้องๆด้วย
ตัวนี้น่าจะเป็นที่อาบน้ำ
ที่อาบน้ำเหรอ
น่าจะเป็นที่อาบน้ำ
อ๋อ อาๆใช่ๆเขามีที่เปิดเป็นอ่างอาบน้ำ
ไหม เหมือนแบบว่าเราเก็บได้อะ
ค่ะ
เราอยากจะแช่อย่างสมมติว่าอยากจะแช่ออนเซ็นอยากจะอะไรอย่างเงี้ยจะอาบน้ำให้มันเป็น
ค่ะ
แหมมันอยากจะแช่เช่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเนี่ยมีคู่มือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เป็นเตียงสำหรับนวดไหมคะ
น่าจะใช่นะเพราะว่ามีตัวนวดให้
นี่น่าจะใช่เนี่ยเพราะว่าเขามีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือครบนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเวลานวดแล้วมันจะยกเนื้อยกตัวหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยพี่แลนเชื่อเปล่าที่ญี่ปุ่นน่ะ
ค่ะ นี่ก็มีมา 1 ตัว
เขา รักษาสุขภาพกันมากเลยนะ
ค่ะ
เนี่ยคือไม้นะ
เป็นไม้
นี่คือไม้แท้ๆนะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเอามานอนแบบเนี้ยนอนเขาเรียกไม้ไผ่อะเอามาเหลาอะไม้ไผ่ตันๆนะเอามาเหลา
เวลาเรามาปูนอนนี่มันสามารถคือนวดหลังได้
โอ้โหมัน
อืม
ไม่เจ็บหลังอะมันไม่เจ็บหลังแล้วมันนอนแล้วถ้าเป็นแถวบ้านเราหลังต้องเป็นแนวๆเรานี่ไม่เลยนะเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นแบบเหมือนยืดๆอะเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่ญี่ปุ่นนะรักษาสุขภาพมาก รักษาสุขภาพมาก
ค่ะ
เวลาเรา เขาเรียกว่า ไม่ได้ออกกำลังกายเหงื่อไม่ออกนี่เลยซาวน่าเลยเขาซาวน่ากันเป็นชีวิตจิตใจ
อืม ค่ะ
ที่ญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อเป็นตู้อบ
นี่ไงเข้ามา
นี่มีมากี่ตัว2ตัวไหมคะ
ตัวมีมาตัวเดียวนี่
เออที่หันหลังชนกันอ๋อเป็นตัวเดียวกัน
ใช่
อ๋อนี่นะ
ไม่มีตัวเดียวนะมีตัวเดียวนะ
มีตัวเดียวนะ
มีตัวเดียว
อุ๊ยๆๆๆๆ
เสียบปลั๊กนี่มีโคมไฟ
ค่ะๆมาตรฐานมากเลยเออแลนๆก็เพิ่งเจอนะคะเนี่ยแลนๆเพิ่งเจอเช่นเดียวกันค่ะเป็นตู้อบ
เสียบปลั๊กแล้วเขาก็จะมีบอกนู่นนี่นี่นั่น เนี่ย
เพื่อสุขภาพ
ตู้ซาวน่าตู้อบ
ตู้อบซาวนานะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเราซาวน่าเวลาเราออกมามันจะ เหมือนสดชื่นอะที่เราไปซาวน่านะ
12,000อืม
เนี่ย
12,000 อุ๊ยแลนเพิ่งเจอ นี่ไงที่นึกว่าเป็นชิ้นเดียวกัน
นี่อะไรคิดว่าเป็นสองตู้ใช่ไหม
เป็น2 ตู้แต่จริงๆแล้วเป็นตู้เดียวกัน
มันเป็นตู้เดียว ใช่ตู้เดียวแล้วก็เนี่ย
ค่ะ
หรือไม่บางคนแบบโอ้ยฉันไม่เอาหรอกฉันกลัวไฟฉันไม่ได้เนี่ยพี่เอาหม้อหุงข้าวอ่ะ แล้วก็เอาสมุนไพรใส่อ่ะแล้วเอาหม้อหุงข้าวเข้าไปแล้วก็เปิดฝา
อืม
แล้วไอสมุนไพรเข้าไปเราจะมีห้องแบบนี้อยู่ไงมันจะปิดสนิทไง
ค่ะ
เออแต่ถ้าตัวเนี้ยมันจะเป็นไอ้นี่เลยของเขาเลย original เลยหนูเคยนะหนูเคยทำซาวน่ากันเองอะแถวบ้านอะทำไงรู้ป่ะ
ของเขาอืม ค่ะ
หนูเอาหม้อหุงข้าวนี่แหละเสียบปลั๊กแล้วก็เอาพวกสมุนไพรใส่ไปแล้วหนูมีผ้าคลุมรถอยู่อะเรียกเพื่อนมาเฮ้ยมามามา
<laughs> คุม <laughs>
คุมกัน แล้วก็นั่งคุยกันโหสักพักหนึ่งถูขี้ไคลกันอะไรกันอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
โอ้โหแบบถูขี้ไคลกันคุยนินทาข้างบ้านนู่นนี่นี่นั่นพร้อมสับ
ค่ะ <chuckles>
พร้อมสับเลย มันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อ ที่เขาเอาหม้อแล้วมันจะมีบางทีที่เขาห่อตัวอย่างเงี้ยเห็นปะ
<chuckles> ค่ะ
ที่ร้านเสริมสวยร้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาหม้อหุงข้าวนี่แหละเสียบปลั๊กแล้วเอาไปไว้ตรงข้างล่าง
ค่ะ
แต่อันเนี้ยไม่ต้องลำบากขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติว่าแหมบางคนแบบฉันจะยังต้องอยากได้สมุนไพร
ไม่ต้องไม่ต้องนะคะ อื
ก็ต้องเอาอย่างนั้นน่ะเอาอย่างนั้นไปเปิดอัง
ม อะ ค่ะค่ะ สินค้ารอบนี้มาเยอะมากเลยนะคะเจ๊เนี่ยที่เราเห็นอยู่นี่เป็นสินค้าใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะผู้ชมค่ะที่แลนเดินถ่ายให้ชมอยู่เนี่ยจะมีสินค้าเก่าบางชิ้นที่มาตั้งแทรกสังเกตได้เลยนะคะชอช้างนะอันนี้ก็น่ารักเนี่ยโต๊ะกาแฟ เนี่ยร้านกาแฟ
นี่ก็ใหม่นะเนี่ยก็ใหม่นะเนี่ย วางผ้าเช็ดตรงเช็ดตัววางนู่นวางนี่เนี่ยชอช้างชอช้าง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้เราจะเห็นตามโรงแรมต่างๆนะคะ
นี่ก็ชอช้าง อ่า
ตามโรงแรมต่างๆเนี่ยแลนอยากจะแนะนำนะคะร้านกาแฟที่เปิดใหม่นะคะคุณแวะมาชมได้เลยนะแลนเห็นหลายชุดเลยนะคะคือ save พื้นที่เนาะ ชุดกระทัดรัดน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะมีหลายชุดเลยร้านกาแฟสนใจมาอันนี้เป็นตู้ครัวเคาน์เตอร์ครัวนะคะ
นะ นี่เคาน์เตอร์ครัว ครัว นี่ก็มาใหม่
นี่ก็มาใหม่
เคาน์เตอร์ครัวใหม่
ชอช้างตู้ครัวมาอีกแล้วนะคะท่านใดที่ไม่ทันรอบก่อนๆอันนี้โต๊ะนั่งทานข้าว
นี่ไง นี่ไง
นั่งทานข้าว
กาแฟชาเชออย่างเงี้ย
อันนี้นั่งได้2 ท่าน
นั่งแล้วมัน ทำงานเราก็ไปนู่นนี่แล้วก็เข็นไปนู่นไปนี่ไปหยิบเอาไปหยิบนู่นนี่อันนี้ไม่ต้องลุกขึ้นลุกลงบ่อย
ค่ะ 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 เลื่อนได้ด้วยเลื่อนได้ด้วยตู้ครัวมาใหม่แล้วนะคะ
แล้วก็นี่
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ตู้สไตล์ญี่ปุ่นเก่าๆเลยนี่
ค่ะ อันนี้ชอช้าง50ค่ะชอช้าง50นี่ โอ้โหมันมีแบบกระจุกกระจิกมาใหม่ๆสวยๆแปลกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอกสงค์เอกสาร เพราะว่าเราเน้นเติมเต็มไง
อันนี้ตั้ง
ลูกค้าได้เยอะๆไปบ้างแล้วอะไรแล้ว
ในสวนนะคะตั้งในสวนได้ตั้งหน้าบ้านได้ชอช้าง67เนี่ยน้ำไม่ต้องกลัว
นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย วินอันนี้มันแยกได้ใช่ไหม เนี่ยแยกได้ใช่ป่ะอันนี้แยกได้เผื่อจะตั้งอีกมุมหนึ่งก็ได้หรือจะเอามาติดกันก็ได้เนี่ยเขาจะทำมาให้
อ๋อ ค่ะค่ะเอามาตั้งชิดกันซึ่งทำ2รหัสนะคะก็คือเราสามารถแยกจำหน่ายเช่นเดียวกันนะคะเป็น2รหัสส่วนตัวนี้
จะทำมาให้ ใช่ทำสองรหัสให้ คือโชว์ได้ทั้งซ้ายขวา แล้ว
อืม
บางทีก็อาจจะเอานั้นมาไว้ทางนี้ก็ได้แล้วแต่เราไงที่จะต้องถนัดซ้ายนู่นนี่นั่นแล้วก็ไม่มีมือจงมือจับเลยทำเซาะร่องเป็นมือจับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้
อ่ะนี่นะ
จะเป็นงานโชว์ลายไม้โชว์ความเรียบ
นี่นะ โชว์ความเรียบเรียบหรูและดูตรงนี้ดูตรงนี้ค่ะผู้ชมนี่ก็มาใหม่นะเนี่ยนี่ก็มาใหม่ชอช้าง51นี่ก็มาใหม่ดูค่ะ
แล้ว
เนี่ยนั่งคุยกันได้
พี่แลนไอเนี่ย ที่ตรงเนี้ยทั้งแถวเนี่ยนั่นเราขายนะเป็นงานตกแต่งนะขายนะไม่ใช่ว่าเอาวางโชว์ไว้นะ
ขายทุกชิ้นนะคะที่เห็นอยู่เนี่ยแต่บางท่านน่ะเดินเข้ามาไม่รู้หรอกว่าเป็นงานเราจำหน่ายใช่ไหมคะเจ๊
ทุกชิ้นค่ะ ค่ะ เนี่ยขายหมดแหละอยากได้ชิ้นไหนมันราคามันหลุดลุ่ยหรืออะไรก็มาถามกันแต่ส่วนมากเราจะติดราคาไว้ให้หมดแล้วเนี่ย
ค่ะ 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 ถ้าท่านใดสนใจนะคะงานเก่างานแกะสลักงานไม้แบบนี้นะคะมาคุยมาเหมาได้นะคะผู้ชมค่ะคุณจะได้ราคาพิเศษมาเหมาไปให้หมดเลยค่ะ
นี่
สนใจก็สอบถามมาได้เลย
เมื่อกี้เราดูแต่แชนเดเลียลืมดูตู้อันนี้ <laughs> เห็นไหม
โอ้ยพอทำความสะอาดแล้วเงาแวบเลย
เนี่ย
คิตันนี่นะ อุ้ยนี่ก็สวยอ่ะนี่ก็สวยเป็น sideboard นะคะตั้ง
นี่ก็มาใหม่
ทีวีได้ อันนี้เข้ามุมนะคะอันนี้คือรหัสชอช้าง44นะคะ
เราช้าง43
อันนี้ชอช้าง43ค่ะอันนี้สำหรับเข้ามุมค่ะอาจจะคนละสีกัน
เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกันทั้งร้านเลยทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะพรุ่งนี้จะเปิด
ค่ะ ค่ะ นี่ไงบางท่านบอกว่าอุ๊ยยังไม่ทำราคาเลยแลนก็เพราะว่าสินค้าเพิ่งมาค่ะทำไม่ทันจริงๆค่ะไหนจะทำความสะอาดนี่เห็นไหมคะคนงานอยู่ตรงนี้
ไม่
3-4 คนเลยยังทำไม่ทันเลยค่ะเพราะว่า วันพอสินค้ามาลงต้องทำความสะอาดต้องจัดเตรียมนู่นนี่นั่นแล้วก็ทำราคา
อันนี้ก็ลืมนะ เห็นปะ
<laughs> ค่ะ อันนี้ชอช้าง8นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะชอช้าง8นี่
เนี่ยเดี๋ยว
แวะมากัน
ฝั่งนี้ก็ลืมแล้วเนี่ยชอช้าง9
อันนี้ชอช้าง9
<laughs> ตัวนี้ที่กระจกโค้งๆ
อันนี้ก็สวยอ่ะรูปทรงแบบนี้มาอีกแล้วสวยหรูมากหรูจริงๆเลยอ่ะแต่ละชิ้นงานเขาทำหรูหรามากเลย
มีกระจกโค้งและโชว์
ค่ะเจ๊อยากให้เจ๊บอกผู้ชมทางบ้านอีกรอบหนึ่งค่ะว่าสินค้าเราเปิดจำหน่ายวันไหน
วันเสาร์ที่13ค่ะอย่าลืมนะคะเพราะว่าเราเปิดใหม่ทั้งร้านเลยถ้าเป็นสาย4เนี่ยเราจะเปิดหมดเลยเราจะปิดล่าร้าน2วัน3วันแล้วเราก็จะจัดภายในร้านใหม่หมดเลย
เสาร์ที่ 3 ค่ะ
แล้วก็ สินค้าก็คือเติมหมดทุกอย่างนอกจากว่า
ค่ะ
นิดหน่อยที่มันไม่ทันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาเติมให้ในวันอื่นให้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่เลยแล้วก็ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้มาไม่ทันติดธุระ ทักทายมาได้โทรมาได้ตามเบอร์นี้
ค่ะ
แล้วก็ ถ้าสมมติว่าเราทำ Facebook ได้เข้าไปใน Facebook นะคะพิมพ์คำว่ามาม่าซังมอม้าสระอามอม้าสระอะซออ่างงอซังมาม่าซังโกดังสินค้าญี่ปุ่นมือสองสาย4แล้วก็ทักเข้ามาแคปรูปก็ได้ค่ะทักเข้ามาหรือเย็นนี้เข้ามาดูย้อนหลังกันย้อนหลังใน Facebook แล้วก็ดูว่าตัวไหนอยากได้อะไรยังไงเดี๋ยวน้องๆก็จะโพสต์ภาพนิ่งแล้วเขาก็จะมี
อืม ค่ะ
ไลฟ์สดกันตอนเย็นอีกรอบหนึ่งโพสต์ภาพนิ่งด้วยให้ลูกค้าได้เล็งได้แหวกได้ไหว้ดูว่าเอ้ยสินค้าชิ้นนั้นชิ้นนี้ฉันอยากได้อะไรนะคะอืย่าลืมนะพรุ่งนี้9
อ ม
โมงถ้ามาไม่ทัน F ในไลฟ์สดได้
จ้ะโอเคค่ะ9โมงพรุ่งนี้นะคะผู้ชมค่ะก็คือพรุ่งนี้เปิดจำหน่ายสินค้าทั้งโกดังเลยนะคะคุณอยากได้อะไรไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งของใช้ในครัวเรือนต่างๆนะคะรวมทั้งเฟอร์นิเจอร์มากันได้เลยพรุ่งนี้นะคะค่ะวันนี้ขอบคุณเจนัทมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
วันที่ 13 ขอบคุณค่ะลูกค้าพรุ่งนี้เจอกันค่ะอย่าลืมนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณผู้ชมทางบ้านเช่นเดียวกันค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะอย่าลืมมากันค่ะมาไม่ได้มีธุระเข้าไปดูไลฟ์สดได้นะคะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ